สวัสดีครับวันนี้ก็ต้องขอมาในมาดเข้มก่อนนะครับเพราะช่วงนี้คนรักชาติและข้างชาติค่อนข้างเยอะนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยการข้างชาติหรือรักชาติเป็นสิ่งไม่ผิดหรอกครับผมเองก็รักชาติแต่ทำอย่างไรนะครับให้บ้านเมืองสงบสุขและไม่ปล่อยข่าว fake news คือบางคนก็บอกว่ารัฐบาลนี้ไม่มีความแข็งแกร่งดังนั้นคุณลองฟังลุงตู่ดูครับเผื่อคุณจะเชื่อบ้างว่าสมัยปีห้าสี่เนี่ยลุงตู่ก็เคยตอบว่าอย่างไร ไปไปฟังกันครับ
มีความข้องใจกันมากว่าทำไมยุทธการของทหารไม่ใช้แนวรุกบ้างใช้แต่แนวตั้งรับ
ลุกยังไงนะลุกยังไง
คือรุก
ลุกคืออะไร
รุกคือหมายถึงว่าเป็นฝ่ายบุกบ้าง
ลุกตอนนี้บุกไปไหนล่ะบุกออกนอกประเทศเหรอตอนนี้เราอยู่ที่ชายแดนอยู่แล้วไง
ไม่ พื้นที่ของเราไงพื้นที่ปัญหา
พื้นที่เราตรงไหน ตรงไหนล่ะ
พื้นที่ทับซ้อนมันก็เป็นพื้นที่ของเรา
อ่าก็ทับซ้อนของเราแล้วก็ของเขาเขาถือว่าเป็นของเขาด้วยหรือเปล่า
อ่า
อ่าก็สั่งมาสั่งมาสั่งมา
แต่ครับแต่เขมรเขาก็ยึดยึด
ก็สั่งมาแล้วกันรัฐบาลสั่งมาผมจะเข้าตีให้
คือเราพร้อมทำทุกอย่างแต่ขอให้รัฐบาลสั่งใช่ไหม
ก็รัฐบาลเขาสั่งได้หรือไม่ได้ก็เป็นไปไปดูที่ว่าเราอยู่ในภาคีอนุสัญญาอะไรใครเขาหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผมรู้ทุกคนก็ใจร้อนทุกคนก็อยากให้เป็นอย่างที่ต้องการนะนะ นี่วันเนี้ยผมผมว่าผมคิดว่าพวกผมก็ไม่ต่างกับพวกท่านน่ะ หรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่ท่านว่าเขาทำไม่ทำอ่ะเขาก็ไม่ต่างกับพวกท่านอ่ะก็อยากทำให้มันเรียบร้อยอ่ะนะ แต่ถามว่าอืม วันนี้เราต้องต้องดูต้องดูให้ดีนะครับว่าการทำอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย มันจะทำให้การแก้ปัญหามันยากขึ้นไปเรื่อยๆหรือไม่นะ
ครับก็อย่างที่ลุงตู่บอกนะครับก็ถ้าเราจะก่อปัญหาเพิ่ม ก็คงไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาก็เป็นการทำในเบื้องต้นนะครับจากเบาไปหาหนักนะครับเพราะฉะนั้นในปีห้าสี่ก็จึงมีการเจรจาแบบ เจ บี ซี นะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับก็จะมีการเจรจาแบบ เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในมาตรการของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมัยคุณชวนนะครับจุดที่เกิดขึ้นก็คือจุดปัญหาจุด No Man's Land นะครับซึ่งเป็นจุดที่ไร้ผู้คนว่างเปล่านะครับไม่มีโบราณวัตถุไม่มีโบราณสถานไม่มีทรัพย์สินแร่และอะไรใดทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปฟ้องศาลโลกก็คงไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับเพราะมันเป็นจุดที่ไม่มีอะไรนะครับที่สำคัญก็คือ ถ้าจะทำได้ก็เต็มที่ก็คือเปิดเป็นด่านการค้านะครับสำคัญฝ่านะครับ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยถ้าใครไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรบ้างก็ดูคำแถลงการนะครับซึ่งทำแถลงการเนี่ยก็บอกชัดแล้วครับว่าจะมีการประชุมทั้งสามฝ่ายนะครับก็มี เจ บี ซี แล้วก็ จี บี ซี แล้วก็ อาร์ บี ซี ซึ่งสำคัญแบบไหนก็ลองไปหาดูนะครับว่าสามคำนี้คืออะไร ครับฝากให้คิด